เราจะได้ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับการจัดการกับ สินค้าผิดกฎหมายนะคะ ซึ่งวันนี้รายการของเราจะได้ติดตามเรื่องนี้ จากอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ ซึ่งรออยู่แล้วนะคะ เราจะได้ติดตามเรื่องนี้ในเชิงของการป้องกันแล้วก็ดูแลสินค้าผิดกฎหมายนะคะ ที่จะแก้ปัญหาร่วมกันค่ะ วันนี้รายการของเราได้รับเกียรติจากอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะคะ นั่นคือคุณรณรงค์พูลพิพัฒน์อยู่ในสายเรียบร้อยแล้วค่ะ ท่านอธิบดีรณรงค์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณธีรารัตน์ครับ
ค่ะ เรื่องราวของสินค้า
สวัสดีท่านผู้ฟังด้วยนะครับ
ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะท่านอธิบดีค่ะ เพราะว่าเรื่องราวของการซื้อขายของที่ทุกวันนี้เราก็เห็นสินค้ามาจากหลากหลายช่องทางนะคะ ถามท่านอธิบดีอย่างนี้ก่อนค่ะว่าการค้ากับต่างประเทศที่ท่านอธิบดีดูแลอยู่สถานการณ์การซื้อขายคู่ค้าเราเป็นใครสถานการณ์เบื้องต้นภาพรวมเป็นอย่างไรก่อนที่เราจะพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันและก็การจัดการคะภาพรวมนี้คู่ค้าเราเป็นอย่างไรแข่งขันกันอย่างไรบ้างคะ
ครับสถานการณ์ การค้าของไทยนะครับเราเดี๋ยวเราคุยเฉพาะการนำเข้าสินค้าก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อปีที่แล้วคือปี 2016 เนี่ยไทยนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมูลค่ารวม นะครับ 10 ล้านล้านบาท
โอ้ค่ะ10ล้านล้านบาท
ลดลง 4.75 นะครับ เมื่อเทียบกับปี 2565 นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามาดูในปีนี้นะครับ มกราถึงกรกฎาคมไทยนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมูลค่า รวมนะครับ 6.44 ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้น
ค่ะ
9.88 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะครับ
9.88% เหรอคะ
ครับ แล้วก็
ค่ะ
สินค้าที่นำเข้าเนี่ยหลักๆก็จะมีน้ำมันดิบ แผงวงจรไฟฟ้าเครื่องจักรกลและส่วนประกอบ
อ๋อ
นะครับเคมีภัณฑ์
ค่ะ
เครื่องเพชรพลอยอัญมณี และทองแท่งนะครับตามลำดับ นะครับ
อืม
แหล่งที่นำเข้า นะครับก็คือประเทศจีนเนี่ยนะครับก็ สัดส่วนนะฮะ
ค่ะ
25% ญี่ปุ่น 9.28 ไต้หวัน 7.51
อืม
สหรัฐอเมริกาก็ 6.52 นะครับแล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็
ค่ะ
5.51 นะครับ
ค่ะ นี่ถือว่าเป็นคู่ค้าสำคัญในการนำเข้าสินค้าจีนญี่ปุ่นไต้หวัน สหรัฐอเมริกาสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะนี่เป็นคู่ค้าสำคัญและการแข่งขันเป็นไปอย่างเที่ยงธรรมเป็นธรรมเรามีกฎหมายใช้อยู่ที่ดูแลกันอย่างเต็มที่เนี่ยมีปัญหาอุปสรรคอย่างไรไหมคะที่ผ่านมาสำหรับการนำเข้าสินค้าของไทยของคู่ค้าของเราคะ
คือเราพูดถึงเรื่องการนำเข้าเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าในห้วงเวลาที่ผ่านมาครับเราจะ ทราบจากสื่อหลายๆแหล่งแล้วก็สังคมเนี่ย ก็มักจะพูดว่านะครับมีสินค้าจากต่างประเทศเนี่ย มีการนำเข้ามาเยอะแยะนะครับลักเข้ามาในประเทศไทยจนส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการไทยโดยเฉพาะผู้ประกอบการรายย่อยนะฮะหรือ SME พวกนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่ก็เป็นโจทย์หนึ่งที่ทางรัฐบาลต้องเข้ามาดูแล ว่ากระทบอย่างไร นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่นะฮะ หลักเนี่ยครับเราต้องมาดูว่าสินค้าตัวไหนมากกว่าไม่ใช่ทุกตัวอย่างที่ผมกล่าวเมื่อเบื้องต้นเนี่ยนะครับเรายังต้องการนำเข้าสินค้าที่สำคัญ
ค่ะ
นะอย่างเช่นในแต่ละปีเนี่ยไทยก็มีความจำเป็นอยู่แล้วที่ต้องนำเข้าสินค้าหลายประเภทนะ
ใช่ ค่ะ
ครับเป็นสินค้าที่เราไม่สามารถผลิตได้หรือผลิตได้น้อย นะครับแน่นอนครับเช่นน้ำมันอย่างนี้ต้องนำเข้ารถยนต์เครื่องจักรกลวัตถุดิบอาหารสัตว์
ค่ะ
เช่นข้าวสาลีข้าวโพดปลาป่นอย่างเงี้ย นะครับ
อืม
แล้วก็สินค้าที่เป็นต้นทุนทางการเกษตรอีกไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย
ค่ะ
นะฮะ ยาฆ่าแมลง เป็นต้น แล้วก็สินค้าที่เป็นพวกของใช้ส่วนตัวมือโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับทุกคนใช้ถูกต้องไหมฮะอุปกรณ์ไฟฟ้า
ค่ะ ก็ยังต้องนำเข้าถูกต้อง
นะครับเหล่านี้เนี่ยมันเป็นจำเป็นต้องนำเข้า
ค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยโจทย์อยู่ตรงนี้ว่า เราต้องมาตีกรอบครับ ว่าสินค้าตัวใดที่ นะฮะเข้ามาแข่งขันกับสินค้าไทย
ค่ะ
นะครับ แล้วในขณะที่ไทยก็ผลิตได้นะแต่ก็ยังเข้ามาแข่งขัน
ใช่ อ๋อ
นะครับ นี่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางกระทรวงพาณิชย์นะครับร่วมกับหลายหน่วยงานเรามีการพูดคุย
ค่ะ
ปรึกษาหารือกัน สักระยะหนึ่งแล้วครับ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยผมเอาว่าล่าสุดแล้วกันนะครับ เรามีการพูดคุยกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับภาคเอกชนนะครับโดยเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมการผลิต
อืม ค่ะ
แล้วก็กลุ่มธุรกิจกลุ่มภาคธุรกิจบริการด้วยนะครับ รวมแล้วก็40
ค่ะ
กลุ่ม นะเราไม่ได้มองเฉพาะสินค้าครับเรามองภาคบริการด้วยเช่นขนส่งโลจิสติกส์
40 กลุ่ม มา อ๋อ
นะครับเป็นต้นนะ
ค่ะ
ล่าสุดก็ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านภูมิธรรมเวชยชัยครับ
ค่ะ
นั่งเป็นประธาน คุยกับทุกหน่วยงานครับทั้งรัฐและเอกชน นะแล้วก็มีท่านนทินทรศรีสำพางด้วยท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
ก็นั่งกันนะแล้วก็ได้ข้อสรุปครับ นะครับว่า
ค่ะ
รัฐบาลเนี่ยนะครับจะดูแลผู้บริโภคเป็นหลัก คำว่าผู้บริโภคเนี่ยก็ได้หมายความว่า ไปซื้อของมาเหมือนซื้อของค้าปลีกนะครับเราหมายถึงอุตสาหกรรมด้วยอุตสาหกรรมทั้ง
อ๋อ
กลางน้ำปลายน้ำก็ถึงผู้บริโภคนะครับก็ต้อง ซื้อวัตถุดิบจากต่างประเทศเช่นกัน แล้วก็โดยเฉพาะผู้บริโภคคนไทยทั้งหมดในประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลักก็คืออย่างนี้ครับการใช้มาตรการอะไรกันแล้วแต่ต้องมีความเป็นธรรมนะครับ
ค่ะ
ไม่กระทบต่อทุกฝ่าย นะครับผู้นำเข้าก็ต้องไม่รับผลกระทบเช่นกัน นะครับ
ค่ะ
SME ก็ต้องได้รับการช่วยเหลือเช่นกัน นะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดคือมาตรการอะไรก็แล้วแต่ที่รัฐจะต้องออกใช้เนี่ยจะต้องไม่กระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
อ๋อ
นะครับ แล้วก็พันธกรณี
อันนี้สำคัญ
ของไทยใน WTO ใน FTA เป็นต้นนะครับ
ค่ะค่ะ
กล่าวถึงเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนี่จำเป็นยิ่งนะครับ เพราะว่า ถ้ารัฐใช้มาตรการใดๆก็แล้วแต่ ไม่มีความเป็นธรรม
ค่ะ
หรือเข้าข่ายเป็นการกีดกันทางการค้าเนี่ยเรามองมุมกลับนะครับ ถ้าประเทศนั้นเนี่ยตอบโต้โดยไม่นำเข้าสินค้าไทย
โอ้เดือดร้อนใช่ไหมคะ
อันนั้นนะครับ ใช่ครับอันนั้นจะกระทบมากกว่า
ค่ะ
โจทย์ก็คือว่า โจทย์ก็คือว่า รัฐจะต้อง ใช้กฎหมายที่มีอยู่ในมือ
ค่ะ
นี่คือเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นที่มานะครับของ มติครม.เนี่ยนะครับเห็นชอบให้มาตรการแก้ไขปัญหาสินค้านำเข้า นะครับที่มีคุณภาพและมาตรฐาน
ค่ะ
และธุรกิจจากต่างประเทศที่ฝ่าฝืนกฎหมาย มี 5มาตรการหลัก
อืม ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะก่อนที่จะพูดถึงมาตรการที่ว่านี้
ใน 5 มาตรการ หลักเนี่ยครับก็จะแบ่งเป็น63แผนปฏิบัติการครับ
ขอ ค่ะ ค่ะได้ค่ะท่านอธิบดีค่ะก่อนที่พูดถึงมาตรการที่ออกมาจากมติคณะรัฐมนตรีซึ่งคณะทำงานได้คุยกันตอนที่คุยกันเราได้ถกปัญหาเราได้เห็นปัญหาสินค้าที่คุณภาพต่ำไม่ได้มาตรฐานแล้วก็ฝ่าฝืนกฎหมาย เข้ามาในประเทศไทยนานแล้วหรือยังปัญหาที่พบส่วนใหญ่คนที่มาคุยกันในที่ประชุมเนี่ยเห็นอย่างไรเห็นแนวทางที่ตรงกันด้วยสภาพอย่างไรเขาเจอผลกระทบหนักแค่ไหนคะท่านอธิบดีคะ
ครับเดี๋ยวต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราไปเพ่งเล็งตรงที่ว่าสินค้านำเข้ากระทบ SME ไทยที่เป็นผู้ผลิต
ค่ะ
นะครับขอย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะแต่เราต้องตีกรอบว่าสินค้าตัวไหน
ค่ะ
เรา grouping สินค้ามา สองกลุ่มใหญ่ก็คือกลุ่มสินค้าและกลุ่มภาคบริการ
ค่ะ
สินค้าก็เช่นพวกสินค้าอุปโภคบริโภคเครื่องสำอางเฟอร์นิเจอร์กระดาษเครื่องหนังพลาสติกเคมีภัณฑ์อุปกรณ์ไฟฟ้า
ค่ะ
เซรามิกของใช้ภายในบ้านแล้วก็ของใช้เบ็ดเตล็ดภาคบริการก็ท่องเที่ยว นะครับธุรกิจค้าส่งค้าปลีก
ค่ะ
ขนส่งอสังหาริมทรัพย์วิศวกรรมร้านอาหาร
ค่ะ
แต่นี่คือโจทย์แต่โจทย์นี้เนี่ยนี่หมายความว่านะครับเราต้องกีดกันนะฮะแต่เราไปดูว่าเราจะคุ้มครองผู้บริโภคดีกว่า
ค่ะ อืม
นะครับในพวกวันที่ผ่านมาอย่างที่ถามผมสักครู่นะฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วภาครัฐเนี่ย มีการตรวจจับ มีการดำเนินการภายใต้กฎหมายที่แต่ละหน่วยงานมีอยู่แล้วมาโดยตลอด
ค่ะ
นะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะฮะในเรื่องของการละเมิด ทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ย ถ้าในช่วงปี 2567 มกราคมถึงกรกฎาคมดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดไปแล้ว นะครับ
ค่ะ
842 คดีครับ
อ๋อค่ะ
มูลค่าก็341ล้านบาทศุลกากรนี่ก็ มีการจับกุมนะฮะผู้กระทำผิดในการหลีกเลี่ยงนำสินค้าเข้ามาหนีภาษีนะครับ
ค่ะ อืม
2,000 กว่าล้านบาทกลมๆนะครับ
ค่ะ
สบอ.ก็คือสำนักงานมาตรฐานสินค้าผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ดำเนินคดีในเรื่องของสินค้าไม่มีมาตรฐานไปแล้ว322ล้านบาท
ค่ะ
นะครับเป็นต้น
ค่ะ
นะทีนี้ตามที่มติครม.นะครับหมายความว่าอะไรนะ มันมี5มาตรการหลักเนี่ย
ค่ะ
มาตรการที่1คือให้หน่วยงานรัฐบังคับใช้ระเบียบกฎหมายอย่างเข้มข้น ก็แปลว่าในอดีตที่ผ่านมานะครับหน่วยงานภาครัฐ
อืม
มีการใช้บังคับกฎหมายอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า
ยังไม่เข้มงวด
จากนี้ไปเนี่ยต้องเข้มข้นเข้มงวดรัดกุมมากกว่าเดิมอีกนะ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการตรวจเข้มสินค้าณด่านศุลกากร
ค่ะ
การเพิ่มอัตราการเปิดตู้สินค้าให้มากขึ้นนะฮะเพื่อตรวจคุณภาพสินค้าให้กับ
อืม
สำนักงานมาตรฐานสินค้า หรือทางอุตสาหกรรมให้กับอย.นะครับให้กับกรมทรัพย์สินทางปัญญาเป็นต้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ตรวจดูสินค้าตรวจสอบมาตรฐานที่จำหน่ายออนไลน์ด้วย
ด้วย ค่ะ โอ้อันนี้สำคัญสินค้าออนไลน์นี่ทะลักมาเยอะแล้วก็ถูกมากไม่แน่ใจสถานการณ์ตอนนี้ที่เราจัดการได้เนี่ยกฎหมายที่มีอยู่นี่เอาผิดได้แค่ไหนคะ
คืออย่างนี้นะครับการที่จะมีการเทรด นะครับในระบบออนไลน์จริงๆนะสุดท้ายปลายทางก็คือ
ค่ะ
สินค้าต้องมาอยู่ที่ด่านศุลกากรอยู่ดีไม่ว่าคุณจะสั่งซื้อสินค้าออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตาม
ค่ะ
สินค้าก็ต้องมาที่ด่านศุลกากรเพราะงั้นการตรวจเข้มของศุลกากรเนี่ย นะครับเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง
ค่ะ
นะอันนี้อันดับแรกก่อน อย่างที่พูดถึงเรื่องออนไลน์เนี่ยนะครับ มีสำนักงานที่เรียกว่าสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์
เอ็ดด้า
ขณะนี้สำนักงาน พัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือเรียกว่าสพทอ.อยู่ระหว่างการจัดทำประกาศนะ
ค่ะ
ที่จะมาดูแลกำกับดูแลให้ผู้ประกอบการธุรกิจแพลตฟอร์ม ทั้งต่างประเทศและในประเทศ
อืม
ประกอบธุรกิจ นะครับให้มีความเป็นธรรมกับผู้บริโภค
ค่ะ
นะครับเช่นนะฮะเช่นแต่ขณะนี้ยังไม่มีเพราะว่ายังไม่มีระเบียบด้านนี้เช่นการจดทะเบียนนิติบุคคลในประเทศไทย หรือการให้มีสำนักงานในประเทศไทย
ค่ะ
ทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์
อืม
นะฮะของการ ดูแลผู้บริโภคนะครับการคืนของ สินค้าที่สั่งซื้อเนี่ยสามารถที่จะ
ค่ะ
ระบุได้ว่าจากที่ไหนตรงไหนก็สามารถที่จะคืนของหรือเจรจากับสำนักงานในประเทศไทยได้หรือแม้กระทั่งมาตรการด้านภาษี
ค่ะ
นะครับ นี่คือ
คือ
มาตรการที่ทางสพท.กำลังพิจารณาอยู่
อ๋อค่ะเรื่องออนไลน์นี่สำคัญแล้วก็จะต้องคือต้องมีสำนักงานในประเทศเพื่อมีปัญหาจะได้ติดต่อได้ไม่ใช่สำนักงานต่างประเทศของหายของไม่ได้คืนของตรงไม่ตรงปกเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยเพราะเขาไม่มีตัวตนในประเทศถูกไหมคะต้องจดทะเบียนแล้วก็มันจะมีผลเรื่องภาษีด้วย
ครับ ครับถูกต้องครับ
ค่ะ
นะฮะ เมื่อสักครู่ผมกล่าวไปแค่มาตรการเดียวนะที่เป็นมติครม.ก็คือเรื่องของ
ค่ะ
ให้หน่วยงานรัฐบังคับใช้ระเบียบกฎหมายอย่าง
การ อย่างเข้มข้น
เคร่งครัดและเข้มงวดขึ้นนี่คือมาตรการที่1นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาตรการที่2คือปรับปรุงแก้ไขกฎระเบียบ ให้สอดคล้องกับการค้าในอนาคต ผมยกตัวอย่างไปแล้วเช่นการที่ทางสพท.เนี่ยได้กำลังที่จะพิจารณาที่จะ กำหนดให้นะครับแพลตฟอร์มในต่างประเทศเข้ามาจดทะเบียนในประเทศไทย
ค่ะ
ในมาตรการที่3เนี่ย นะครับคือมาตรการด้านภาษีครับ
ค่ะ
มาตรการด้านภาษีจะ สามารถทำได้เนี่ยต่อเมื่อต้องมีมาตรการที่2ก็คือการกำหนดให้มีการจดทะเบียนในประเทศไทย
ใช่ค่ะถูกต้อง
หรือให้มีสำนักงานในประเทศไทย
ค่ะ
มาตรการภาษีก็เช่นมาตรการศุลกากร สรรพากร หรือแม้กระทั่งเรื่องของมาตรการ ภาษีตอบโต้การทุ่มตลาดครับ หรือว่าภาษีตอบโต้การหลบเลี่ยงมาตรการ ตอบโต้การทุ่มตลาด รวมถึงมาตรการปกป้องสินค้านำเข้าที่เพิ่มขึ้นเราเรียกว่า
ค่ะ
safeguard
อืม
อันนี้เป็นของกรมการค้าต่างประเทศ
ค่ะ
มาตรการที่4นี่ก็จำเป็นยิ่งนะครับเพราะว่า สามมาตรการแรกเนี่ย เราไปเน้นที่การคุ้มครองผู้บริโภค
ค่ะ
เราไปเน้นเรื่องของคุณภาพมาตรฐานของสินค้า แต่มาตรการที่4เป็นมาตรการที่ช่วยเหลือ
อ๋อดีค่ะ
SME ไทยนี่แหละครับ
ค่ะ
นะครับก็ให้หน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่อยู่แล้วนะครับในการพัฒนาเสริมสร้างความแข็งแกร่ง ทางธุรกิจก็ให้เร่งพัฒนาศักยภาพการผลิตสินค้าไทย
ค่ะ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมให้มีการใช้เทคโนโลยีและอินโนเวชันใหม่ๆนะครับ ก็สร้างความแข็งแกร่งนั่นแหละครับมาตรการที่3เป็นการ
ค่ะ
ทุกหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็น กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากรมส่งเสริมการค้าของประเทศ
ค่ะ
ธนาคาร SME นะครับหรือกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงเกษตรใดๆก็แล้วแต่ นะครับก็ต้องช่วยกันนะครับพัฒนา SME ไทย
อืมค่ะ
มาตรการที่5คือการสร้างและต่อยอดความร่วมมือกับประเทศคู่ค้าที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ผมขอ ยกตัวอย่างนะครับสาธารณรัฐประชาชนจีน นะครับ ท่านทูตพาณิชย์เนี่ยได้เข้ามานะครับปรึกษาหารือกับทางกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
นะครับ
อืม
ท่านให้ความร่วมมือเป็นอย่างยิ่งนะและท่านพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับผู้ประกอบการไทยในการที่จะพัฒนา นะครับ SME ไทยโดยเฉพาะการร่วมมือเรื่องของการพัฒนาอีคอมเมิร์ซครับ
ค่ะ
มีออนไลน์แพลตฟอร์มต่างประเทศ ของทางสาธารณรัฐจีนเยอะมากนะครับแล้วก็มีความแข็งแกร่งมาก
ใช่ ค่ะ
นะฮะก็อาจจะ มีการเข้ามาลงทุนให้ไทยเป็นศูนย์รวมสินค้า ของแพลตฟอร์มต่างๆของจีนแล้วก็ส่งออกสินค้าไปยังภูมิภาคอื่นๆ นี่คือตัวอย่าง
อืม
นะครับเราไม่ได้เห็นประเทศใดๆก็แล้วแต่เป็นคู่แข่ง
ค่ะ
แต่เราเห็นประเทศคู่ค้าของเราคือ
พันธมิตร
พันธมิตรด้านการค้าครับ
ค่ะตรงนี้สำคัญค่ะท่านอธิบดี
นะครับเราจะไม่มีการกีดกันทางการค้าแต่เรามีการร่วมมือกันที่จะพัฒนา
ค่ะ
เช่นพัฒนาแพลตฟอร์มของไทย
ค่ะ
หรือไทยเป็นจุดศูนย์รวมสินค้าของแพลตฟอร์มของประเทศต่างๆนี่คือความร่วมมือนะฮะก็คืออยู่ในมาตรการที่5
ค่ะ ค่ะค่ะถามตรงนี้นิดเดียวค่ะท่านอธิบดีตอนเริ่มต้นท่านได้เน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ทางการค้าซึ่งจะต้องให้การดูแลและอ่อนไหว นะคะถ้าเราไปจัดการสินค้าจากประเทศนั้นมากๆหรือไปกีดกันเราอาจจะโดนกีดกันแล้วมีปัญหากับสินค้าตัวอื่นที่เราจะถูกโต้กลับเหล่านี้เป็นต้นท่านพูดถึงจีนเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีมาโดยตลอดและเห็นจีนมีความพยายามที่อย่างที่ท่านบอกแล้วก็เราก็เห็นสินค้าจากจีนทะลักเข้ามาเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นตรงนี้เราบริหารจัดการท่ามกลาง ความอ่อนไหวทางการเจรจาการค้าที่จะต้องมีการคุยกันแล้วก็มีความสัมพันธ์ระหว่างกันขณะเดียวกัน SME ไทยหรือผู้ประกอบการไทยก็ต้องเติบโตและแข่งขันได้กับสินค้าจากจีนที่มีเข้ามาจะเป็นจำนวนมากด้วยอันนี้เป็นการยากในการบริหารจัดการแค่ไหนคะ
รัฐบาลนะฮะมีแนวทางที่ชัดเจน นะครับที่จะให้หน่วยงานเนี่ย
ค่ะ
ดำเนินการมาตรการต่างๆขอยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยมติครม.ไม่ได้ไปชี้ตรงประเทศไหนนะครับ
ค่ะ
เราพูดถึงเรื่องของ สินค้าที่ไม่มีคุณภาพมาตรฐานจากต่างประเทศเข้ามาเท่านี้เองนะครับเราไม่ได้ไปชี้ว่าจากประเทศใดอันที่หนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองก็คือว่า ไทยเห็นหลายประเทศคู่ค้าของเราเนี่ยเป็นมิตรที่ดีครับ
ค่ะ
ประเทศจีนเนี่ยนะครับเป็นมิตรที่ดีแน่นอนเราไม่มีการกีดกันแน่นอนผมยืนยันจะไม่กีดกันสินค้าจีนนะ
ค่ะ
แต่จะร่วมมือกับจีนในการที่จะปราบปราม สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์สินค้าไม่มีคุณภาพไร้มาตรฐาน
อืม
นะครับถ้าสินค้าจีนมีคุณภาพมีมาตรฐาน อันนี้เราไปกีดกันไม่ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีคุณภาพไร้มาตรฐาน เราห้ามนำเข้าได้เราดำเนินคดีได้
ค่ะ
นะครับซึ่งครม.มีมติ นะครับในหลักการเห็นชอบให้มีการครม.รับทราบนะฮะ
ค่ะ
รับทราบให้มีการจัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจ
อ๋อ
ป้องกันและปราบปรามสินค้าและธุรกิจ จากต่างประเทศที่ฝ่าฝืนกฎหมายหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าไม่ว่าจะเป็น สินค้าใดก็แล้วแต่นะครับที่ไร้คุณภาพไร้มาตรฐานและภาคธุรกิจใดก็แล้วแต่ ที่เข้ามา
ไม่ทำตามกฎหมายของไทย
จัดตั้ง และภาคธุรกิจใดก็แล้วแต่ที่เข้ามาประกอบธุรกิจและผิดกฎหมายมาแข่งกับคนไทยแต่ตัวเองผิดกฎหมายเนี่ยอันนี้ต้องปราบปรามครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับเราก็เพิ่งทราบเมื่อวานถูกต้องไหมครับว่าประมาณตื่นนะฮะว่าเราได้ครม.ใหม่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับผมเชื่อว่านะครับ คณะรัฐมนตรีเนี่ยก็จะ หยิบประเด็นเรื่องการจัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจ
ค่ะ
ป้องกันและปราบปรามสินค้าและธุรกิจต่างประเทศ
อืม
ขึ้นมาพิจารณาแล้วก็จะมีการจัดตั้งศูนย์เป็นทางการ นะครับซึ่งก็จะ
ค่ะ
ประกอบไปด้วย นะครับ ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับในการปราบปรามสินค้าและ ภาคธุรกิจที่ฝ่าฝืนกฎหมาย นะครับเราเน้นตรงนี้นะฮะเราไม่ได้จะเน้นว่าไปกีดกันประเทศใด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ทีนี้ในการปฏิบัติการเนี่ย5มาตรการที่ออกมารวมถึงรอ ให้มีมติตั้งศูนย์เฉพาะกิจป้องกันและปราบปรามสินค้าและธุรกิจที่ฝ่าฝืนกฎหมายเนี่ยการดำเนินการตอนนี้เราเริ่มต้นอะไรไปบ้างแล้วหรือยังในแง่ของการที่จะเห็นผลในทางปฏิบัติเพื่อให้ประชาชนสบายใจหรือเห็นว่าภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้เดินหน้าไปแล้วมีอะไรที่ชัดเจนบ้างคะท่านอธิบดี
จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ ภาครัฐเนี่ยไม่ได้ดำเนินการ เริ่มต้นจากสัปดาห์นี้ดำเนินการมา หลายเดือนแล้วนะฮะ
ค่ะ
นะครับผมยกตัวอย่างเช่นศุลกากร
อืม
นะครับมีการตรวจจับตลอดเพิ่มอัตราการตรวจจับมากขึ้นนะจาก 20% ของการเปิดตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นเป็น 30% ของการเปิดตู้คอนเทนเนอร์ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆความถี่เพิ่มขึ้นจำนวนตู้เพิ่มขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกด่านศุลกากร นะครับศุลกากรก็จะตรวจจับให้กับหน่วยงานต่างๆทั้งสินค้าไร้มาตรฐานทั้งสินค้าที่กระทบต่อสุขภาพประชาชนสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์
ค่ะ
นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะ กระทรวงพาณิชย์ อย่างกรมการต่างประเทศเนี่ยเรามีการ เตือนนะครับผู้ประกอบการทุกรายที่เกี่ยวข้องกับ หรือรับผลกระทบนะฮะกับการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ
ค่ะ
ที่เข้าข่ายว่าจะมีการทุ่มตลาด
อ๋อ
คำว่าทุ่มตลาดหมายถึงอะไรหมายถึงสินค้าที่มาขายในประเทศไทยเนี่ยราคาถูก เกินความเป็นจริง
อ๋อ
ถูกกว่าสินค้าชนิดเดียวกันนะฮะถูกกว่าสินค้าที่ขายในประเทศ
ค่ะ
ของผู้ส่งออกอีกอันเนี้ย
ค่ะ
เข้าข่ายการทุ่มตลาดหรือไม่แล้วก็มีการ จัดอบรมนะครับ ให้มีการ วิธีการที่จะขอ ยื่น ยื่นเรื่องในการขอไต่สวนการทุ่มตลาดเป็นต้นนี่ก็เป็นการดำเนินการของกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของการลงพื้นที่ในการตรวจการประกอบธุรกิจในพื้นที่ต่างๆนะเช่นร้านอาหารเถื่อน ที่ได้รับการอนุญาตนะก็เป็นการลงไปตรวจโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้า นะครับแล้วก็บูรณาการร่วมกับ
ค่ะ
DSI เป็นต้น
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะฮะก็จะมีเรื่องของการปรับ ระเบียบ ตามประการในเรื่องของภาษีนะครับเช่นนะฮะเช่นเดิมทีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
การนำส่งสินค้าหรือการนำสินค้าเข้ามาในประเทศผ่าน เรียกว่า Free Trade Zone
ค่ะ
ต่างๆในพื้นที่ประเทศไทยเนี่ย นะถ้าสินค้าที่ต่ำกว่า 1,500 บาทจะไม่ถูกเก็บภาษี
ค่ะ
ในอดีตที่ผ่านมานะครับแต่ ถ้ามากกว่า 1,500 บาทจะถูกเก็บภาษีแวต ตอนนี้ก็ทางศุลกากรเนี่ย ก็ได้ใช้มาตรการนะครับ ไปพังๆก่อนคือว่าการชั่วคราวแทนกรม สรรพากรในการเก็บภาษี
ค่ะ
นะครับวัดให้กับสรรพากร สินค้าทุกประเภทครับไม่ว่าจะมากกว่า 1,500 บาทเก็บอยู่แล้วแต่ถ้าต่ำกว่า500
ค่ะ
บาทเนี่ยจะมีการเก็บเพิ่ม ก็แปลว่าถ้าสินค้าใดก็แล้วแต่มูลค่าต่ำกว่า
อ่า
1,500 บาทก็จะถูกเก็บภาษีแวต
ค่ะ
โดยเฉพาะสินค้าที่มีการซื้อขายผ่าน อีคอมเมิร์ซครับ
ค่ะท่านอธิบดีค่ะเหลือเวลาสักครึ่งนาทีถ้าประชาชนพบเห็นอะไรผิดปกติจะแจ้งนี่มีสายด่วนไหมคะ
แล้วก็เป็นมาตร จริงๆมีสายด่วนทุกหน่วยงานนะฮะ
ค่ะ
ทุกหน่วยงานจะมีสายด่วนหมดสามารถเข้าทุกหน่วยงานได้หมดนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
ผมว่าจากสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีสายด่วนของศูนย์เฉพาะกิจ
ท่าน
ป้องกันและปราบปรามสินค้าแล้ว
เดี๋ยวทราบสัปดาห์หน้า เอาละค่ะเราติดตามสัปดาห์หน้าเพื่อความชัดเจนในการตั้งศูนย์เฉพาะกิจที่จะปฏิบัติการเรื่องนี้และเป็นศูนย์กลางบูรณาการทุกหน่วยงานนะคะเราเห็นความเข้มแข็งความตั้งใจและมาตรการที่ออกมา5มาตรการอย่างน้อยที่สุดในช่วงเวลานี้ที่เห็นความเข้มแข็งจริงจังติดตามต่อไปค่ะว่าจะได้ผลอย่างไรมีการประเมินอย่างไรด้วยนะคะในอนาคตวันนี้ต้องขอบคุณท่านอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ค่ะคุณรณรงค์พูลพิพัฒน์ที่วันนี้ให้เกียรติกับรายการของเราขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้คุณลลดาธรรมวัฒนาและคุณวิรัตแววอารามดูแลรายการนะคะขอบพระคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีค่ะ